เชิญครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐจากจังหวัดนครศรีธรรมราชในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตท่านประธานเพื่อที่จะอภิปรายญัตติด่วนที่ 7 ของคุณจรอึ้งภากรและประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 98,041 คนเป็นคนเสนอ ท่านประธานครับ ผมชื่นชมนะครับว่า คุณจรและประชาชน ในความหมายของผมคือภาคประชาสังคมกลุ่มหนึ่งหรือเป็นองค์กรทางสังคมองค์กรหนึ่งในบริบทประชาธิปไตยไทย ที่มีความแน่วแน่มีความมุ่งมั่นที่จะเสนออะไรต่อระบบการเมืองการปกครองในฐานะที่เป็นการผสมผสานระหว่างประชาธิปไตยแบบตัวแทน กับประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ตัวอย่างขององค์กรนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่จะทำให้องค์กรอื่นๆได้กระทำเยี่ยงนี้ต่อไป แต่ยังไงก็ตามครับท่านประธานครับเมื่อศึกษาหลักการ ที่ทางองค์กรนี้หรือคณะชุดนี้เสนอแล้วผมมีความกังขาว่าผมจะรับหรือไม่รับอย่างไร ผมมีข้อสังเกตอยู่2ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นแรกครับท่านประธานครับเรื่องวิธีการ หรือมีนวิธีการนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องเนื้อหาสาระหรือ contents ประเด็นแรกก่อนครับท่านประธานและท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติเรื่องวิธีการ หลักการที่คณะชุดนี้หรือภาคประชาสังคมองค์กรนี้หรือไอลอที่เสนอเนี่ยนะครับ สมาชิกสภารัฐสภาผู้ทรงเกียรติตั้งแต่เมื่อวานนี้อภิปรายอย่างรุนแรงตั้งข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่นเรื่องเบื้องหลังเรื่องการรับเงินต่างชาติ เรื่องของการเอาเงินต่างชาติมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเขียนรัฐธรรมนูญหรือหลักการของรัฐธรรมนูญที่ปรากฏอยู่ในรายละเอียดว่าท่านรับเงินต่างชาติ ท่านจะบอกว่าไม่รับก็ไม่ได้ ท่านจะบอกว่า รับหรือไม่รับแต่วันนี้สังคมสงสัยสมาชิกรัฐสภากล่าวหาท่านผมนั่งฟังตั้งแต่เมื่อคืนท่านไม่เคยมีโต้แย้งมาเลยในเชิงประจักษ์สมาชิกรัฐสภาวุฒิสภาหลายคนเรียกร้องให้ท่านดีแคลร์รายละเอียดออกมาท่านก็ไม่ได้บอก ท่านก็ยังไปกล่าวหาว่าพระปกเกล้ายังรับเงินต่างชาติเหมือนกันต่างกันนะครับ ขออนุญาตเรียนนะครับว่าไอลอกับสถาบันพระปกเกล้านี่เป็นองค์กรคนละชนิดกันเลยนะครับ ไอลอคือภาคประชาสังคม สถาบันพระปกเกล้าเป็นองค์กรรัฐการรับเงินต่างชาติซึ่งมีเป้าหมายมีหลักการวิธีการที่แตกต่างกันท่านจะมาเคลมเรื่องพวกนี้ไม่ได้ท่านควรจะต้องอธิบายว่าท่านรับหรือไม่รับมาอย่างไงอันนี้เป็นประเด็นนะครับสังคมก็เข้าเคลือบแคลงอย่างนี้ อันที่สองครับมีนนะครับวิธีการ ห้ามกันไม่ได้อีกสังคมนะครับตีตราแล้วว่าท่านเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียวกับคณะราษฎร ท่านเป็นคนกลุ่มเดียวกับคนที่ก่อความรุนแรงกันเมื่อคืนหรือ ความรุนแรงเมื่อคืนที่ถนนสามเสนที่เกียรติกาย ไม่รู้ว่าเกิดจากฝ่ายไหนแต่เกิดจากการริเริ่มของท่านเกิดจาก ปฐมเหตุตรงนี้อันนี้เขาเรียกความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับองคาพยพอื่นๆในเขาเรียก movement เป็น social movement เป็นขบวนการทางสังคมที่ทำแบบนี้ อันนี้ห้ามสังคมไม่ให้สงสัยไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ประการที่3ของมีนนะครับหรือวิธีการก็คือกระบวนการลงชื่อ คนที่ลงชื่อ 90,000 กว่าคนเนี่ย จริงๆแล้วเขามีการรีเสิร์ชนะครับว่าการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญ60เนี่ย คนที่ออกเสียงประชามติเนี่ยพอศึกษาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาได้อ่านรัฐธรรมนูญ ไปศึกษา เช่นเดียวกันวันนี้ขอท้าทายหรือขอให้ศึกษากันต่อว่าคนที่ออกลงชื่อสนับสนุน 98,000 เนี่ยเขาได้อ่านเขาได้ศึกษาเขาได้เห็นหลักการของท่านอย่างชัดเจนเหมือนที่ท่านมาพูดในสภาไหม อันนี้เป็นประเด็นท้าทายของท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อคนมาลงชื่อแล้วไม่ได้อ่านเนี่ย เท่ากับว่ากระบวนการปรึกษาหรือกระบวนการที่ไตร่ตรองกระบวนการใคร่ครวญซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญมากในการเมืองแบบมีส่วนร่วม ไม่ได้เกิดครับ กลายเป็นการ ระดม เพราะการระดมจึงมีผลแบบเมื่อคืน ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมา ประเด็นที่สองก็คือเรื่องเนื้อหาสาระ นะครับประเด็นที่สองเนื้อหาสาระ ท่านครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าหลักการของท่านท่านยกเลิกกระบวนการตรวจสอบนี่ประการแรกท่านยกเลิกกลไกการตรวจสอบทั้งสิทธิการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนี่ถูกสถาปนาอย่างมั่นคงและเป็นระบบที่ลงตัวอยู่แล้ว ในสังคมการเมืองไทยตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 ท่านได้มานั่งอยู่ตรงนี้นี่ก็คือกระบวนการของท่านชนิดหนึ่งอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ แล้วสังคมไทยการเมืองไทยยังออกแบบกระบวนการตรวจสอบที่ให้มีองค์กรอิสระแม้ว่าจะมีข้อจำกัดแม้ว่าจะมีปัญหาแม้ว่าจะมีพฤติกรรมอาจจะท่านชอบไม่ท่านชอบแต่อย่าลืมว่าองค์กรเหล่านี้เขาลงหลักปักฐานเรียบร้อยแล้วท่านจะมาออกหลักการในเชิงเนื้อหาว่ายกเลิกโน้นยกเลิกนี้ยกเลิกนั้น มันก็จะเป็นปัญหาของท่านเพราะอะไรครับ เพราะท่านบอกเองว่าท่านมีความฝัน5ความฝัน ประการที่2ความฝัน อย่าลืมนะครับทุกคนที่เกิดในประเทศนี้มีความฝันผมก็มีความฝันผมก็มีความฝันว่าถ้าผมตายไปแล้ววันนี้ผมมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมจะวางอะไรให้ลูกหลานของผมที่จะอยู่หลังจากผมตายไปแล้วท่านก็มีความฝันแต่ความฝันของผมกับความฝันของท่านหรือความฝันของคนทั้งประเทศ ไม่อาจที่จะเอามาทำได้ทุกความฝันหรอกครับ เราไม่อาจจะเอาความฝันของเรายัดเยียดใส่สังคม เราไม่อาจจะเอาความฝันของเรา ประทุษร้ายสังคม เรายัดเยียดใครไม่ได้แล้วเราก็จะเอาความฝันของเราเนี่ยถ้าไม่ได้ ก็จะออกฤทธิ์ออกเดชสิ่งเหล่านี้ อารยประเทศหรือ อารยะเขาไม่ทำกันนะครับ ตัวต่อมานะครับ เรื่อง เนื้อหาสาระเกี่ยวกับสถาบัน นะครับที่ท่านบอกว่าจะต้องดำเนินการด้วย อย่าลืมนะครับสถาบันของไทย ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็เป็นหนึ่งของระบบที่ลงตัวอยู่แล้ว ลองไปศึกษาดูนักคิดทางรัฐศาสตร์ บางสำนักสายความรุนแรงและไม่รุนแรงเนี่ยเขาบอกว่าระบบที่มันลงตัวอยู่แล้ว เราไปแตะทำไม เมื่อเราแตะแล้วเราจะก่อให้เกิดความขัดแย้งเมื่อแตะแล้วจะให้ก่อให้เกิดความแตกแยก ระบบที่มันลงตัวอยู่แล้วระบบของสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้กลายเป็นระบบที่เป็นศรัทธาของมหาชนไปแล้ว ท่านได้เสนออะไรในรายละเอียด ก็ไม่มีในหลักการก็ไม่ได้พูดแต่อย่าลืมสิ่งเหล่านี้ คนในสังคมเขาก็คิดว่าระบบสถาบันกษัตริย์ระบบการเมืองการปกครองสิ่งเหล่านี้มันอยู่เป็นวาระซ่อนเร้นที่ท่านต้องการจะรื้อ ท่านคิดเอาเองท่านอธิบายในสภาแห่งนี้บอกว่าท่านไม่มีวัตถุประสงค์หรือไม่มีเจตนาแต่สังคมเขาคิดของเขา ท่านต้องทำความเข้าใจกับสังคม ไม่ใช่เอาแค่การรับรู้ แต่ต้องให้สังคมเข้าใจ เมื่อเข้าใจ ไม่ใช่เป็นการระดมเพราะฉะนั้นรูปแบบสถาบันพระมหากษัตริย์รูปแบบการเมืองการปกครองวันนี้คนไปไกลถึงน้ำชาที่นครศรีธรรมราชเขาบอกว่าจะเปลี่ยนประเทศจาก คิงดอมจากราชอาณาจักรเป็นสหพันธรัฐกันนั้นหรือ เขาไม่ยอมครับ ระบบที่ลงตัวอยู่แล้วเขาก็ไม่ยอม ท่านจะบอกว่าท่านไม่ทำแต่สังคมเขาเข้าใจอย่างนั้น ท่านจะต้องอธิบายท่านจะต้องสร้างความเข้าใจเขาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆประการต่อมานะครับ ท่านอย่าลืมว่า เรื่องสุดท้ายที่ผมจะคุยก็คือว่า ผมเนี่ย ยังมีความคิดว่า ร่างของท่านยังมีคุณูปการ ถ้าท่านร่างของท่านตกไป แล้วการแก้รัฐธรรมนูญนี้จะไม่เกิดหรือ ร่างรัฐธรรมนูญ ญัตติที่หนึ่งญัตติที่สองรออยู่ นะครับสิ่งดีๆของท่านสิ่งที่เป็นคุณูปการของท่านก็ยังมีอยู่ นะครับในฐานะที่ท่านเป็นหนึ่งในองค์กรทางสังคมเท่านั้นซึ่งในประเทศนี้มีเป็นหมื่นเป็นแสนองค์กร ถ้าผมไม่รับถ้าเราไม่รับหรือเราเฉย แต่ใช่ว่าร่างรัฐธรรมนูญจะไม่ถูกแก้ร่างรัฐธรรมนูญของญัตติที่หนึ่งที่สองกำลังรอนะครับท่านควรจะเอาสิ่งที่ท่านกำลังคิดกำลังขวัญตรงนั้นไปรณรงค์ ไปรณรงค์ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไปรณรงค์ผ่านสื่อสาธารณะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ความคิดความขวัญของท่านเนี่ยมาผสมผสานกับความคิดความขวัญของคนอื่น อย่างนี้ครับคือการประนีประนอม แต่ไม่ใช่สุดโต่งจะเอาจะเอาจะเอา ถ้าท่านจะเอาจะเอาจะเอาฝ่ายหนึ่งก็จะไม่เอาจะไม่เอาจะไม่เอา และความรุนแรงจะเกิดขึ้น การรณรงค์การระดมต่างๆ ก็จะก่อให้เกิดความรุนแรง อันเนื่องมาจาก ความคิดเห็นแตกต่าง เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นเมื่อคืนบนถนนสามเสนที่เกียกกายหรือบางกระบือ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าประชาชนคนไทยไม่ยอมรับและคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากปฐมเหตุของท่าน เพราะท่านเสนอที่นี่พาคนมาชุมนุมตรงโน้น มากดดันตรงโน้น เพื่อที่จะ convince เราตรงนี้ ที่นี่ไม่มีใครต้องการให้ ใครมากดดันเรา และเราก็ไม่ยอมรับการกดดันของใคร แต่เราจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกคนอย่างเคารพ อย่างให้เกียรติ แต่ไม่ใช่มากดดัน นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าผมจะรับไม่รับเพื่อจะบอกอย่างเช้านี้ครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ